สวัสดีค่ะ ดิฉัน สุภิณ ตัวแทนขายประกันเมืองไทยประกันชีวิต ขอเชิญทุกท่านซื้อประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบรายปี ไม่เป็นสัญญาระยะยาว จ่ายเบี้ยปีต่อปี คุ้มครองปีต่อปี ค่ารักษาเนื่องจากอุบัติเหตุได้ต่อครั้ง เช่นแมวกัด ค่ารักษาหมดไป 20,000 ครั้งหน้าศีรษะแตกก็ได้วงเงินใหม่อีก 20,000 ทำได้ตั้งแต่อายุ 30 วันถึง 75 ปี รวมการรักษาต่อเนื่อง เช่น ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า กรณีโดนกัด ตามที่แพทย์สั่ง เข้าโรงพยาบาลเอกชนเคลมได้ทันที ไม่ต้องสำรองจ่ายค่ะ สนใจโทรหรือไลน์สอบถามค่าเบี้ยได้เลยนะคะ ที่ 095 445 9428 ตัวอย่างค่าเบี้ยเพศชายอายุ 26 ปี ทำแผน 2 คุ้มครอง 500,000 เบิกค่ารักษาได้ครั้งละ 50,000 ค่าเบี้ย 3,300 บาทต่อปี ทำปีนี้ปีหน้าไม่ต่อหรือทำลดลงก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ